เมณฑกปัญหาวรรคที่สอง สี่ มัจจุปาสามุติกปัญหาสิบสี่ พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระพุทธพจน์นี้ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ทรงภาษิตแล้วว่า บุคคลตั้งอยู่ในอากาศไม่พึงพ้นจากบ่วงแห่งมัจจุคือความตาย บุคคลตั้งอยู่ในสมุทรไม่พึงพ้นจากบ่วงแห่งมัจจุ บุคคลเข้าไปสู่ช่องแห่งภูเขาทั้งหลายแล้ว ไม่พึงพ้นจากบ่วงแห่งมัจจุ บุคคลตั้งอยู่ในประเทศแผ่นดินใด พึงพ้นจากบ่วงแห่งมัจจุได้ ประเทศแผ่นดินนั้นไม่มีดังนี้ ส่วนปริตรทั้งหลาย อันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงขึ้นแล้วอีก ปริตรทั้งหลายอย่างไรนี้ ปริตรทั้งหลายคือ รัตนสูตรหนึ่ง ขันธปริตรหนึ่ง โมลปริตรหนึ่ง ทชัคคะปริตรหนึ่ง อาตานาติยปริตรหนึ่ง อังคุลิมาลปริตรหนึ่ง ถ้าว่าบุคคลแม้ไปในอากาศแล้ว แม้ไปในท่ามกลางแห่งสมุทรแล้ว แม้ไปในปราสาทและกุดี และที่เป็นที่เร้น และถ้ำ และเงื้อมเขา และซอกเขา และปล่อง และช่องเขา และระหว่างภูเขา ย่อมไม่พ้นจากบ่วงแห่งมัจจุได้ ถ้าอย่างนั้น ความกระทำปริตรเป็นผิด ถ้าว่าความพ้นจากบ่วงแห่งมัจจุได้ ด้วยความกระทำปริตรย่อมมีไซ ถ้าอย่างนั้น คำที่ว่า บุคคลตั้งอยู่แล้วในอากาศ ตั้งอยู่แล้วในท่ามกลางแห่งสมุทร เข้าไปสู่ช่องแห่งภูเขาทั้งหลายแล้ว ไม่พึงพ้นจากบ่วงแห่งมัจจุ บุคคลตั้งอยู่แล้วในประเทศแผ่นดินใด พึงพ้นจากบ่วงแห่งมัจจุได้ ประเทศแห่งแผ่นดินนั้นย่อมไม่มีดังนี้ แม้นั้นก็เป็นผิด ปัญหาแม้นี้สองเงื่อน มีขอดยิ่งกว่าขอดโดยปกติ มาถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้ว ปัญหานั้น พระผู้เป็นเจ้าพึงแก้ไขให้จะแจ้งเถิด พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ได้ทรงภาษิตพระพุทธพจน์นี้ว่า บุคคลตั้งอยู่แล้วในอากาศ พึงพ้นจากบ่วงแห่งมัจจุไม่ได้ บุคคลตั้งอยู่แล้วในท่ามกลางแห่งสมุทร พึงพ้นจากบ่วงแห่งมัจจุไม่ได้ บุคคลเข้าไปแล้วสู่ช่องแห่งภูเขาทั้งหลาย พึงพ้นจากบ่วงแห่งมัจจุไม่ได้ บุคคลตั้งอยู่ในประเทศแผ่นดินใด พึงพ้นจากบ่วงแห่งมัจจุได้ ประเทศแผ่นดินนั้นย่อมไม่มี ดังนี้ อันหนึ่ง ปริตทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงยกขึ้นแสดงแล้ว ก็แหละ ความยกปริตขึ้นแสดงนั้น พระองค์ทรงกระทำเพื่อบุคคลมีอายุยังเหลืออยู่ เป็นผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยวัย มีกรรมเครื่องห้ามกันไปปราศจากสันดานแล้ว ความกระทำหรือ หรือความภาคเพียรเพื่อความตั้งมั่นของบุคคลผู้สิ้นอายุแล้วย่อมไม่มี เหมือนต้นไม้ตายแล้ว แห้งแล้ว ผุไม่มียาง มีความเป็นอันอันตรายกั้นแล้ว มีอายุสังขารไปแล้ว เมื่อบุคคลพรมน้ำแม้สักพันหม้อ ความเป็นของชุ่มหรือ หรือความเป็นไม้มีใบอ่อน และเป็นของเขียวของต้นไม้นั้นไม่พึงมีฉันใด ความกระทำหรือความเพียรด้วยเภสัช และความกระทำปริตเพื่อความตั้งมั่นแห่งบุคคลผู้สิ้นอายุแล้วไม่มี โอสถและยาทั้งหลายในแผ่นดินเหล่าใดนั้น แม้ยาทั้งหลายเหล่านั้นเป็นของไม่กระทำกิจของบุคคลผู้สิ้นอายุแล้ว ปริตย่อมรักษาคุ้มครองได้ แต่บุคคลผู้มีอายุยังเหลืออยู่ ถึงพร้อมแล้วด้วยวัย ปราศจากกรรมเครื่องห้ามแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงปริตทั้งหลายขึ้นแล้ว เพื่อประโยชน์แก่บุคคล มีอายุยังเหลืออยู่ เปรียบเหมือนชาวนา เมื่อข้าวเปลือกสุกแล้ว เมื่อซังข้าวตายแล้ว พึงกั้นน้ำไม่ให้เข้าไปในนา แต่ข้าวกล้าใดที่ยังอ่อน อาศัยเมฆ ถึงพร้อมแล้วด้วยวัย ข้าวกล้านั้นย่อมเจริญโดยความเจริญด้วยน้ำ ฉันใด เภสัชและความกระทำปริตเพื่อบุคคลผู้สิ้นอายุแล้ว พระองค์ยกห้ามแล้ว ก็แต่ว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่าใดนั้น เป็นผู้มีอายุยังเหลืออยู่ ยังถึงพร้อมด้วยวัยอยู่ พระองค์ตรัสปริตและยาทั้งหลาย เพื่อประโยชน์แก่มนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น มนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเจริญอยู่ด้วยปริตและเภสัชทั้งหลาย ขอถวายพระพร พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้า ถ้าบุคคลสิ้นอายุแล้วย่อมตาย บุคคลที่ยังมีอายุเหลืออยู่ย่อมเป็นอยู่ ถ้าอย่างนั้นปริตและเภสัชทั้งหลายเป็นของไม่มีประโยชน์นะสิ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ก็บรมบพิตร เคยทอดพระเนตรเห็นโรคอะไรอะไร ที่คืนคลายไป เพราะเภสัชทั้งหลายบ้างหรือไม่ พระราชาตรัสว่า เคยเห็นสิพระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าได้เห็นมาหลายร้อยแล้ว พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ถ้าอย่างนั้น คำที่ว่า ความทำปริตและเภสัชหาประโยชน์มิได้ ดังนี้นั้น ย่อมเป็นคำผิด พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ความดื่มและชโลมยาทั้งหลาย เพราะความเพียรของหมอทั้งหลายปรากฏอยู่ โรคคืนคลาย เพราะความเพียรนนั้นของหมอทั้งหลายเหล่านั้น พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร แม้เสียงของบุคคลทั้งหลาย เมื่อยังปริตทั้งหลายให้เป็นไปอยู่ คือสวดปริตอยู่ ชนทั้งหลายอื่นย่อมได้ยินอยู่ ชิวหาของบุคคลผู้สวดปริตเหล่านั้นย่อมแห้ง ใจย่อมวิงเวียน คอย่อมแหบ พยาธิทั้งปวงย่อมระงับไป ความจันไรทั้งหลายทั้งปวงย่อมปราศจากไป ด้วยความเป็นไปแห่งปริตทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น บรมบพิตรเคยทอดพระเนตรเห็นแล้วหรือ ใครๆที่อสรพิษกัดแล้ว ผู้มีวิชาปริตขับพิษขจัดปัดเป่าพิษให้เสื่อมคลาย มีชีวิตรอดอยู่ได้ พระราชาตรัสว่า อย่างนั้นสิพระผู้เป็นเจ้า ข้อนั้นย่อมเป็นไปในโลกแม้ในทุกวันนี้ พระเถระทูลว่า ขอถวายพระพร ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่าความกระทำปริตและเภสัชหาประโยชน์ไม่ได้ ดังนี้นั้นผิด เพราะอสรพิษใกล้จะกัด ก็กัดบุรุษผู้กระทำปริตแล้วไม่ได้ ปากของอสรพิษที่อ้าขึ้นแล้วย่อมผุบลง แม้ตะบองที่โจรทั้งหลายเงื้อขึ้นแล้ว ย่อมตีไม่ลง โจรทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยตะบองเสีย กระทำความรักใคร่ คชสารประเสริฐ แม้โกรธแล้วเข้ามาใกล้แล้ว กลับยินดี กองไฟใหญ่โพลงชัชวาลแล้ว เข้ามาใกล้แล้วดับไป ยาพิษแรงกล้า อันบุรุษผู้กระทำปริตนั้นเคี้ยวแล้ว กลับกลายเป็นยาบำบัดโรคไปบ้าง แผ่ไปเพื่ออาหารกิจบ้าง ข้าศึกทั้งหลายใคร่จะฆ่า ครั้นเข้าไปใกล้แล้ว กลับยอมตัวเป็นทาส บ่วงแม้บุรุษผู้กระทำปริตนั้นเหยียบแล้ว ย่อมไม่รูด อันหนึ่ง บรมบพิตรเคยทรงสดับแล้วหรือ เมื่อนกยูงกระทำปริตอยู่ พรานนกไม่อาจเพื่อจะนำบ่วงเข้าไปใกล้นกยูงนั้นถึงเจ็ดร้อยปี มาวันหนึ่ง นกยูงนั้นประมาทไปหาได้กระทำปริตไม่ พรานนกจึงนำบ่วงเข้าไปใกล้นกยูงนั้นได้ในวันนั้น พระราชาตรัสว่า ข้าพเจ้าเคยได้ยินเสีย กิตติศัพท์นั้นฟุ้งทั่วไปในโลกทั้งเทวดา พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่า ความกระทำปริตและเภสัชหาประโยชน์มิได้ ดังนี้นั้นเป็นผิด อันหนึ่ง บรมบพิตรเคยทรงสดับแล้วหรือ ทานพ ในวงเล็บ อสูรบุตรของอสูรมารดาชื่อธนุ เมื่อจักรักษาภริยา เก็บภริยาไว้ในพระอบ แล้วกลืนพระอบเข้าไปในท้อง บริหารรักษาด้วยท้อง ครั้งนั้นวิทยาธรเข้าไปทางปากของทานพนั้น อภิรมกับด้วยภริยาของทานพนั้น ในการที่ทานพนั้นได้รู้แล้ว ได้คายพระอบนั้นออกเปิดดู ขณะเปิดพระอบนั้น วิทยาธรหลีกหนีไปได้ตามความปรารถนา พระราชาตรัสว่า ข้าพเจ้าเคยได้ฟังสีพระผู้เป็นเจ้า แม้กิตติศัพท์นั้นฟุ้งทั่วไปในโลกกับทั้งเทวดา พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร วิทยาธรนั้น พ้นแล้วจากการจับไปด้วยกำลังแห่งปริตไม่ใช่หรือ พระราชาตรัสว่า อย่างนั้นสิพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ถ้าอย่างนั้น กำลังแห่งปริตมีอยู่ พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้า ปริตรักษาชนทั้งหลายทั้งปวงทั่วไปหรือ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ปริตรักษาชนทั้งหลายบางจำพวก ไม่รักษาคนทั้งหลายบางจำพวก พระราชาตรัสว่า ถ้าอย่างนั้น ปริตไม่เป็นประโยชน์แก่ชนทั้งหลายทั้งปวงทั่วไปนั่นสิ พระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร โภชนะย่อมรักษาชีวิตของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงหรือหนอแล พระราชาตรัสว่า โภชนะย่อมรักษาชนทั้งหลายบางพวก ไม่รักษาชนทั้งหลายบางพวก พระเถระเจ้าทูลว่า เพราะเหตุไรขอถวายพระพร พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้า นักการใด ชนทั้งหลายบางพวกบริโภคโภชนาหารนั้นมากเกินประมาณ ย่อมจุกตายในการนั้น เพราะเหตุนั้นจึงว่า โภชนะรักษาชนทั้งหลายบางพวก ไม่รักษาชนทั้งหลายบางพวก พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ถ้าอย่างนั้น โภชนะไม่รักษาชีวิตของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงทั่วไป พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน โภชนะย่อมนำ คือ ทอนชีวิตสัตว์ทั้งหลาย ด้วยเหตุสองอย่าง คือ ความบริโภคมากเกินอย่างหนึ่ง คือความที่สัตว์ผู้บริโภคนั้น มีธาตุไฟหย่อนหนึ่ง โภชนะเป็นของให้อายุแก่สัตว์ทั้งหลาย มานำไป คือ ทอนชีวิตสัตว์ทั้งหลาย เพราะความบำรุงไม่ดี พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ปริตย่อมรักษาชนทั้งหลายบางพวก ย่อมไม่รักษาชนทั้งหลายบางพวกฉันนั้นนั่นเทียว ขอถวายพระพร ปริตรักษาไว้ไม่ได้ด้วยเหตุสามอย่าง คือ กรรมาวรณกรรมเป็นเครื่องกั้นหนึ่ง กิเลสาวรณะกิเลสเป็นเครื่องกั้นหนึ่ง อัสสัทธหนตา ความไม่เชื่อถือปริตนั้นให้มั่นคงหนึ่ง ปริตเป็นเครื่องตามรักษาสัตว์ ละการรักษาเสีย เพราะเหตุเครื่องกั้นซึ่งสัตว์ทั้งหลายกระทำแล้วด้วยตน อุปมาเหมือนมารดาเลี้ยงบุตรที่เกิดในครรภ์ อุ้มทรงครรภ์มาจนคลอด ด้วยเครื่องบำรุงเป็นประโยชน์เกื้อกูล ครั้นคลอดแล้ว นำของไม่สะอาดและมลทินและน้ำมูกเสียจากอวัยวะ ชำระให้หมดจด ฉาบทาสุคนอันอุดมประเสริฐ เมื่อบุคคลอื่นด่าอยู่หรือตีอยู่ มารดามีหฤทัยหวั่นไหว ฉุดจูงไปหาเจ้าบ้าน ถ้าบุตรของมารดานั้นเป็นผู้มีโทษผิดล่วงเขตแดน เมื่อเป็นเช่นนั้น มารดานั้นย่อมตีโบยบุตรนั้น ด้วยท่อนไม้และตะบอง และเข่า และกำมือทั้งหลาย มารดาของบุตรนั้นได้เพื่อจะกระทำความฉุดมาฉุดไป และความจับและจูงไปหาเจ้าบ้านหรือเป็นไฉน พระราชาตรัสว่าหาไม่พระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า เพราะเหตุไรขอถวายพระพร พระราชาตรัสว่า เพราะโทษผิดของบุตรนั้นกระทำแล้วเองนะสิ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร มารดามิอาจรักษาป้องกันบุตรนั้นไว้ได้ เพราะโทษที่บุตรนั้นกระทำผิดเองฉันใด ปริตเป็นเครื่องรักษาสัตว์ทั้งหลาย กระทำความรักษาสัตว์ทั้งหลายไว้ไม่ได้ เพราะโทษผิดที่สัตว์ทั้งหลายกระทำด้วยตน ฉันนั้นนั่นเทียวแล ข้อความเชิงอรรถมีว่า อุปมานี้ดูเหมือนฉบับแปลเดิมจะตกข้อความบางตอนไป ทำให้เข้าใจยาก ตามฉบับภาษาบาลี แปลเอาความไว้ว่า หญิงคนหนึ่งอยู่กับเจ้านาย พอตั้งท้องคลอดลูกออกมาแล้ว ก็เลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดี ต่อมาลูกเติบโตขึ้น ไปด่าไปทำร้ายลูกคนอื่น จึงถูกประชาชนจับไปหาเจ้านาย ในวงเล็บของแม่เด็ก เจ้านายเห็นว่าเด็กทำความผิดเกินเหตุจริงจึงลงโทษ ถามว่า แม่เด็กจะไปดึงลูกออกมาขณะถูกทำโทษอยู่ได้หรือไม่ ตอบว่าไม่ได้ เพราะเป็นความผิดของแม่เอง ในวงเล็บที่ไม่อบรมลูก จบข้อความเชิงอรรถ พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสนดีละ ปัญหาพระผู้เป็นเจ้าวินิจฉัยดีแล้ว ชัด พระผู้เป็นเจ้ากระทำไม่ให้เป็นชัดแล้ว มืด พระผู้เป็นเจ้ากระทำให้เป็นแสงสว่างแล้ว ร่างข่ายคือทิฏฐิมากระทบพระผู้เป็นเจ้าผู้ประเสริฐ กว่าเจ้าคณะผู้ประเสริฐแล้ว คลี่คลายไปแล้ว